สวัสดีครับ ผม AJ และผม JJ ครับ พวกเราสองคนได้ออกเดินทางกันอีกครั้ง เพื่อตามรอยอดีตของกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันวาน ผ่านวิถีชีวิตสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ตามพวกเรากันมานะครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ไหนกันนะ
นั่นสิ ก็ว่าเราก็มาถูกทางอะนะ เดี๋ยวลองมาทางนี้ดู ตาลองอ่ะนัดเจอกันที่ตรงประตูทางเข้า แต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย มันก็ต้องมีตู้ ATM เยอะๆอยู่แล้วไม่ใช่หรอเดี๋ยวเราเห็นนะเราก็รู้เอง
No.
ใช่เหรอ
โอ้โห เชื่อมือคนนี้เถอะนะไปไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ย นั่นไงตาลองอยู่นั่น
อ๋อเออไปดิ อ้าวสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีลูกหวัดดี
ครับ โอ้โหตาลองนี่มาก่อนเวลานัดทุกทีเลยนะครับเนี่ย
<laughs> อ๋อพอดีแถวนี้มันถิ่นเก่าของตาน่ะตาก็เลยมาเดินเล่นรำลึกถึงความหลังแถวนี้สักหน่อยนึง
อ๋อครับผมสวยมาก
ตาลองครับแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมันอยู่อีกไกลไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออยู่อีกไกลไหม
ครับ
ก็อยู่ข้างหลังเรานี่ไงเราถึงแล้ว
อ้าว
โอ้โหนี่คือธนาคารแห่งประเทศไทยเหรอครับ
ใช
เนี่ยเหรอครั่บ
ลูก
ทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ล่ะครับ
ใช่ครับ
มีบางคนบอกว่ามันน่าจะมีตู้ ATM อยู่ข้างหน้าเยอะๆซะหน่อย
โอ้โหก็ชื่อก็บอกอยู่ว่าธนาคารแถมแห่งประเทศไทย
อืม
มันก็ต้องเหมือนอย่างนั้นใช่ไหมล่ะใครจะไปนึกแล้วว่ามันจะใหญ่โต อย่างกับวังอย่างนั้นน่ะ
อ้าว
Okay.
ก็เพราะเป็นวังไงล่ะลูก
ฮะวังเหรอครับ
เออก็ใช่สิเอาอย่าคุยมากเลยไปดูข้างในกันเถอะไป
วัง ไปเร็วไปเร็ว โหแล้ววังนี้อะครับเป็นวังของเจ้านายพระองค์ใดเหรอครับ
อืม พื้นที่เนี้ยนะ เป็นที่ตั้งของวังบางขุนพรหม เดิมเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีพระมารดาของพระองค์ กับวังเทวเวศ วังที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ พระอนุชาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5
โอ้โห เป็นวังของเจ้านายชั้นสูงนี่เองนะครับ วังถึงได้มีความสวยงามแล้วก็ใหญ่โตขนาดนี้
ใช่ใช่แต่วันนี้ เราจะดูแค่วังบางขุนพรหมนะ เพราะจะให้ไปดูหมดทุกที่ไม่ไหวแน่ตาว่า2 วันก็คงไม่พอ
<laughs> ดีครับ มาที่เดียวเนี่ยแต่อยู่นานๆ ไว้วันหลังเนี่ยเราค่อยมาใหม่ก็ได้ครับผม
ใช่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  ไป
โอ้โห
ที่ดินวังบางขุนพรหมเนี่ย ประกอบไปด้วยที่ดินผืนใหญ่น้อยทั้งที่เป็นของเจ้านายขุนนางและก็ราษฎร รัชกาลที่ 5 พระราชทานที่ดินนี้แก่พระราชโอรส สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจหรือทูลกระหม่อมบริพัตร และทรงโปรดเกล้าให้สร้างวังบางขุนพรหมเพื่อเป็นที่ประทับของทูลกระหม่อม หลังจากสำเร็จการศึกษากลับจากยุโรป วังบางขุนพรหมเนี่ยสร้างเสร็จแล้วก็ทำพิธีขึ้นพระตำหนักใหม่เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2449 Okay.
โอ้โห พ.ศ. 2449สร้างก่อนพระที่นั่งอนันตสมาคมอีกนะครับเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วเจเจก่อนที่นายมาริโอตามานโยจะไปเป็นสถาปนิกออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคม แกเคยเป็นผู้ช่วยออกแบบวังบางขุนพรหมนี้มาก่อนนะ <laughs> ซึ่งจะเห็นได้ว่าวังบางขุนพรหมเนี่ย มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ด้วยการตกแต่งผนังปูนปั้นอันวิจิตร นับเป็นอาคารที่มีลวดลายประดับงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งปูนปั้นเหล่านี้ ล้วนเป็นลวดลายที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก เพราะสถาปนิกใช้สถาปัตยกรรมแบบบาโรกและโรโกโกเป็นอิทธิพลหลักในการออกแบบ
โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ย ให้ผมเดินชมทั้งวันเนี่ยผมก็ไม่เบื่อเลยครับ แต่ว่าแต่ คนนู้นนะครับจะไหวหรือเปล่า
อ้าว
อ้าว ดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ ไม่ไหว
<laughs>
ก็นั่งพักสิแฮ่
เออ
โห โห ห้องนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย
แน่นอนที่เอเจ เพราะห้องนี้คือห้องสีชมพู ในอดีตน่ะเคยเป็นท้องพระโรงหลักใช้สำหรับต้อนรับแขกสำคัญ ตลอดจนใช้ในการทำบุญเลี้ยงพระและพิธีการต่างๆด้านในห้องทาสีชมพูตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นเดินลายทอง ทั้งที่ผนังกรอบช่องเปิดและฝ้าเพดานด้านใน มีพระบรมรูปเขียนสีน้ำมันของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คู่กับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจประดิษฐานเป็นภาพประธานของห้องนี้
แล้วจากวังเนี่ยกลายมาเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยจนกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ยังไงเหรอครับ
หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 ทูลกระหม่อมบริพัตรสุขุมพันธ์ก็ได้ย้ายออกจากวังบางขุนพรหม เสด็จไปประทับที่ตำหนักประเสบันเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ โดยระหว่างนั้นทางรัฐบาลได้มีการใช้วังบางขุนพรหมเป็นที่ตั้งของกรมยุวชนทหารสภาวัฒนธรรมแห่งชาติและหน่วยงานราชการอีกหลายแห่ง จนถึงปีพ.ศ. 2488 ก็ได้เริ่มใช้เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของธนาคารแห่งประเทศไทย จนมีการอนุรักษ์และปรับปรุงอาคารเพื่อจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ธนาคารแห่งประเทศไทยในเวลาต่อมา ก็เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าชมวังบางขุนพรหมอย่างใกล้ชิดแล้วก็พร้อมกับเรียนรู้ประวัติศาสตร์เงินตราของประเทศไทยด้วยไง
โอ้ย
<laughs>
ดีมากเลยครับ
วังบางขุนพรหมเนี่ยนะ นอกจากจะเคยเป็นที่ประทับของทูลกระหม่อมบริพัตรแล้ว ที่เนี้ย ยังเคยใช้จัดงานสโมสรสันนิบาตต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนี้ วังบางขุนพรหมเนี่ยนอกจากจะใช้เป็นที่จัดงานสังสรรค์ของบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์แล้ว ก็ยังเป็นสถานที่ให้ครูต่างประเทศเนี่ยใช้จัดสอนวิชาต่างๆให้แก่พระธิดาและก็เจ้านายฝ่ายในวังอื่นๆในสมัยรัชกาลที่ 5 เขามีชื่อเรียกในสมัยนั้นนะว่าบางขุนพรหม University เลยเชียวนะ
โอ้โหสุดยอด วังบางขุนพรหมเนี่ยครับนอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ยังมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ
ใช่ลูก
สถานที่หรือสิ่งของเนี่ยอาจจะมีผุพังไป แต่ว่าความทรงจำและก็ประวัติศาสตร์ของชาติเนี่ยจะคงอยู่ตลอดไป ถ้าเกิดเราช่วยกันอนุรักษ์และสืบทอดให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษากันต่อไป
ถูกต้องเลย
Okay.
พวกผมสองคนสัญญาเลยนะครับ ว่าจะอนุรักษ์สมบัติของชาติไทยอย่างแน่นอนครับ
โอ้โหแหมได้ยินแบบนี้ตาก็ดีใจสุดๆเลยลูกเอ้ย
โอ้โหครับผม และในตอนหน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมอะไรเกี่ยวกับกรุงรัตนโกสินทร์ในวันวานอีก ติดตามได้ใน AJ and JJ Journey สำหรับผม AJ JJ และตะลอง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ